สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเว้าถึงเรื่องหญ้าในไร่มันสำปะหลังนะครับ หญ้าหลายนะครับ หลังจากถืกฝนมานะครับ นี่นะครับ วิธีกำจัดนะครับ วิธีกำจัดสำหรับคนที่บ่เล่นยานะครับ บ่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ หม่องนี้ถืกฝนไปนะครับ พืชขึ้นมานะครับ กำจัดหญ้าไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ กำจัดหญ้ารอบหนึ่งไปแล้วคือกัน นี่นะครับพี่น้อง คือการตัดครับ คือการเอาเครื่องตัดหญ้านี่มาตัด ตัดไปแล้วนะครับ พี่น้องนี่ ตัดไปแล้ว 3 มื้อนี่พี่น้อง ตัดจำเหง้าเลยนะครับนี่ ตัดจำเหง้าไปแล้ว 3 มื้อ นี่พี่น้อง พืชขึ้นมาคือเก่านี่ครับเนี่ย พืชขึ้นมาคือเก่า บัดทีนี้ พืชขึ้นมาเพิ่นบ่ตาย มันมาญาดสารอาหารนะครับ สารอาหารกับต้นมันเฮานี่ เฮ็ดจั่งใดนะครับ พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งค่อยสิกำจัดได้นะครับ มีวิธีเดียวครับ ผมขึ้นมาเบิ่งแล้วนะครับ ผมให้น้ามาตัดนะครับ พี่น้อง ให้น้ามาตัด มาตัดแล้ว มือ ตัดไปแล้วขึ้นมาเบิ่ง มันพืชมันงามกว่าเก่าพี่น้อง บัดนี้ บ่มีหนทางครับ มีทางเดียวพี่น้อง ที่สิเอามันอยู่ คือหลกครับ <laughs> นี่ครับ ผมขึ้นมาหลกพี่น้องเนี่ย ผมขึ้นมาหลกเป็นแถวไปนะครับ หลก ผมขึ้นมาหลกตั้งแต่หม่องที่จะได้นะครับ หม่องที่แต่จะได้เป็นมันนี่นะครับ มาหลกพี่น้อง คันบ่หลกออก คันบ่หลกออก คันพอสิได้แหน่ก็บ่ได้ครับ สำหรับมันเหง้านี่พี่น้อง คันผมบ่หลกออก ก็สิได้โลหนึ่งประมาณนี้ คันผมหลกก็ได้โลเคิ่งจั่งซี้ก็ไคแหน่ มันได้เพิ่มขึ้นมาเคิ่งโลนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ คันบ่มีเวียกนะครับ ผมก็สิได้ขึ้นมาหลกเอานะพี่น้อง หลกไป เพราะว่าตัดแล้วเบิ่งแล้วนี่บ่คือพี่น้อง แฮ่งตัดแฮ่งงามครับ แฮ่งตัดแฮ่งงาม ผมเบิ่งแล้วนี่หญ้านี่มันขึ้นมาทีแรกนี่ ช่วงฝนมาเทื่อแรกนี่มันขึ้นมานี่บ่ค่อยงามนี่พี่น้อง ช่วงเทื่อสามเทื่อสี่นี่มันขึ้นมาพึดมานี่ ผมเบิ่งแล้ว ก็เลยให้น้ามาตัด ตัดไปแล้ว มันขึ้นมามันงามกว่าเก่าไหมครับเนี่ย ฮะ มันขึ้นมามันงามกว่าเก่า ก็เลยบ่ตัดเลยครับบัดนี้ บอกเลยว่าบ่ตัด บ่ให้เพิ่นมาตัดนะ เพราะมันงาม มันงามแล้วมันขึ้นมาพืชไวกว่าเก่า แล้วดอกมันมานำเด้พี่น้องบัดนี้ ดอกมันขึ้นมานำ ผมย้านดอกมันขึ้นมาแตกนะครับ แตกแล้วเฮ็ดปีหน้าย้าน มาไถเฮ็ดปีหน้า ย้านมันพืดกว่าเก่านะครับ ย้านมันขยายไปนะครับ บัดนี้ผมก็เลยตัดต้นตอมันออกเลยนะครับ คือการหลกนะพี่น้อง ขึ้นมาหลก หลกไปนะครับ ได้ส่ำใดก็ได้หน่อย ดีกว่าบ่ได้เลยพี่น้อง ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นมาหลกครับ หลกไป <coughs> เพราะว่าคันเล่นยาฆ่าหญ้านี่ เพราะว่าเฮาก็สิเข้ามาใกล้บ่ได้นะครับ เป็นแผลเป็นนั่นก็ คันบ่เซฟเจ้าของดีๆ มันก็จะเปื่อยจะหยังไปนะ เพราะว่าบ้านผมนะเคยเป็นมาแล้วนะครับเนี่ย อยู่ในบ้านเล่นยากันนะครับ ถืกแผลก็เปื่อยเน่านะครับ เฮาก็เลยบ่กล้า เพราะว่าโซนทางใต้ลงไปน้ำมันก็ไหลลงไปนะครับ มันเป็นนาข้าวเลยบ่กล้าเล่น ก็เลยได้มาหลก สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ปลูกมันบ่หลายคือผมเนี่ยนะครับเนี่ย ไร่นี่บ่หลายนะพี่น้อง หม่องผมมาหลกนี่บ่หลาย เพราะว่าแปลงนี่นะ ผมอยากได้ท่อนพันธุ์นะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะพี่น้อง นี่ครับ เป็นพวงเพชรนะครับ ผมอยากให้พันธุ์เพิ่นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อยากให้พันธุ์เพิ่นสมบูรณ์นะครับ เพื่อที่ขยายพันธุ์ไว้นะครับ ขยายพันธุ์ไว้ให้มันได้หลายที่สุด คันพี่น้องท่านใดเกษตรกรท่านใดอยากได้นะครับ ก็สิแบ่งพี่น้องเกษตรกรเฮาไปนะครับ คันแปลงนี้ผมจ่งเอาพันธุ์นะครับ คันหญ้าคุมหลายนะครับ ท่อนพันธุ์ก็สิบ่สมบูรณ์ ก็สิบ่ดีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาหลกออกนะครับ เพื่อที่สิให้ท่อนพันธุ์เนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ 100% เพื่อที่ขยายต่อไปเนี่ย มันสิได้เต็ม 100% ทุกลำนะครับ <coughs> นี่นะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่มีมันหน่อยนะครับ บ่หลายไร่นะครับ คันพี่น้องเกษตรกรท่านใดอยากได้ อยากให้พันธุ์มันดีๆ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปข้างหน้านะครับ คันเฮาแปลงเฮาบ่หลายนะครับ เฮาก็หลกไปนะพี่น้อง สู้ๆ นะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เจอหญ้าคือกันนะครับ คันพี่น้องเกษตรท่านใดที่เล่นยาก็ถือว่าโอเคไปนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่บ่เล่นยานะครับ คันหญ้าหลายก็หลกไปพี่น้อง <laughs> หลกไปซาวไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังแรงใจพี่น้องเกษตรกรเฮาทุกท่านนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรที่ถืกน้ำท่วมมันแล้วก็แห้งแล้งตายนะครับ สู้ๆ ไปนำกันนะครับ สำหรับท้ายนี้ผมก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาชาวสวนมันสำปะหลังสู่ผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะครับ สู้ๆ ต่อไปเพื่อราคามันสิดีขึ้นข้างหน้านะครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ